กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะพารีวิวกระดาน Lucky Draw skin Legend สุดท้ายของซีซั่นที่ เจ็ด นี้ผมกับ skin ของปืน Legend ใหม่ SP-R 208 เอาล่ะเราก็มาดูกว่าว่าในส่วนของ skin Legend นี้จะสวยงามแล้วก็น่าใช้งานขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยของรางวัลแรกสุดของผมแน่นอนอยู่แล้ว ผมก็จะเป็น skin Legend ของปืน SP-R 208 นะที่ตัวปืนเนี่ยจะมีการผสมผสานนะผมระหว่างกราฟฟิตี้ปืน แล้วก็ทางด้านของตัวสเก็ตบอร์ดเข้าด้วยกัน นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูสวยงามแปลกตาดี ทั้งฝั่งตัวละครนะผมอ่าอีเทอร์ในลุคที่มาเป็นสไตล์สาวฮิปฮอปครับผมอ่าเป็นแบบ street art เลยนะ แบบเฟี้ยวๆเท่ cool cool ของ epic อื่นๆนะผมก็จะมี skin ของตัวธนู crossbow ระดับ epic ที่เป็นลายกราฟฟิตี้แปะอยู่แบบสวยๆ อ่าขวดเพลิง Molotov ครับผมที่อันนี้ก็ถือว่าสวยเช่นกันครับผมลายสติกเกอร์กราฟฟิตี้ ปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง ผมที่มี skin ระดับ epic อืมก็ถือว่า เอ็ม จี สี่สิบสอง เป็นปืนใหม่นะเพิ่งมาเป็น skin epic กระบอกแรกๆเลยนะ ก็น่าเก็บอยู่สำหรับคนที่เป็นสายงบน้อย ถัดมาผมโดดร่มอ่าลายโดดร่มอันนี้ก็ถือว่าสวยผมฟอนต์ออกแบบได้ดีเลย รถ โอ อาร์ วี ผมลายกราฟฟิตี้ ของ Legend ก็จะมี สอง อันนะผมก็จะมี Calling Card ของตัวละครตัวนี้ ผมกำลังขี่ตัวสเก็ตบอร์ดอยู่ อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นตัวสเก็ตบอร์ดเลย แล้วก็ตบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ อ่าเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันดีกว่าเปิดครั้งแรกเหมือนเดิมใครมีคูปองทองผมก็สามารถใช้ได้แบบชิวๆหนึ่ง ซี พี ชิ้นแรกมาผมก็ทองแล้วนะอ่าถือว่าเป็นลางดี ครั้งที่สองครับผมอ่าห้าสิบ ซี พี มาเป็นท่า emote อ่าครั้งที่สาม หนึ่งร้อย ซี พี ผมก็ยังแนะนำว่าใครอยากวัดดวงกด สี่ถึงหก รอบนะ rate กำลังดีผมแล้วก็ไม่แพงจนเกินไป ครั้งที่สี่ สองร้อย แต่จริงๆก็อย่าบอกทุกครั้งนะว่าเวลาเปิดเนี่ยมันอยู่ที่ดวงจริงนะถ้าคนมันจะได้ผมมันกดสักสองสามครั้งมันก็ได้นะแต่เกิดว่าคนไม่ได้มันก็แบบอาจจะแบบเกลือๆหน่อยนะอ่า โอ้ เอ็ม จี สี่สิบสอง ครับผมนึกว่าตกใจนึกว่า Legend ออกเมื่อกี้แบบแอนิเมชันขึ้นช้าๆเนี่ยมีให้ลุ้นแบบนิดๆอ่าครั้งที่หกครับผมหกร้อย ซี พี โอเคเป็นของทองครบแล้ว ครั้งที่เจ็ดน่าจะเป็น โอ อาร์ วี แน่เลย ใช่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ครับผมมาเป็นตัวละครอีเทอร์ครับผมออกก่อนนะ เอออันนี้ก็เปิดให้รู้เลยว่า rate การออกกับผมมันไม่ได้ล็อกแน่นอนนะมีโอกาสที่จะออกก่อนตายตัวแน่นอนนะก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะผมในการเปิดล้วนๆเลย ครั้งที่แปด อ่าน่าจะแปดละเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห crossbow ผมตกใจนึกว่า legend อ่าครั้งที่เก้าครับผมอันนี้ลดแน่นอนชัวร์อ่าแล้วก็เหมาไปครั้งที่สิบครับผมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ซี พี สำหรับกรณีที่กดครั้งสุดท้ายก็จะมาเป็น skin ล่าสุดเลยของ SP-R 208 ในคลาส Legend ที่บอกเลยว่าหัวนี้ดู ทันสมัยมากอ่าเป็นหนึ่ง skin ที่ดูทันสมัยมากๆเลยครับผม สรุปอ่าสำหรับกระดานนี้ผมถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเปิดครบ สิบ ช่อง อาจจะต้องใช้ ซี พี ทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ซี พี ด้วยกันนะผมอ่าก็จะแอบถูกกว่ากระดานอื่นนิดนึงนะเพราะว่าตัวปืนมันเป็น เอส พี อาร์ นะปืนที่อันไหนที่มันไม่ค่อยแบบนิยม meta เท่าไหร่ราคามันก็จะถูกกว่าปกตินิดหน่อย ในส่วนของโมเดลครับผมอ่าตัวละครนี่ก็บอกเลยว่าเฟี้ยวจัดอ่าสไตล์วัยรุ่นฮิปฮอปอเมริกาแบบสุดๆเลย ก็ใครชอบสไตล์นี้ก็มาจัดกันได้ผม ในส่วนโมเดลตัวปืนอ่าถ้าโปรโมทนะผมโหลดเอา cutscene มาก็จะเป็นเหมือนกับกราฟฟิตี้ฉีดมาปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ระเบิดมากลายเป็นตัวปืน และก็โมเดลของ gameplay ตัวปืนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการผสมผสานอะไรหลายอย่างผมระหว่างสติกเกอร์กราฟฟิตี้ตัวปืนสเก็ตบอร์ดนะผมแล้วก็ล้อสเก็ตบอร์ดที่อยู่ตรงกลางปืนที่แบบมันจะหมุนเป็นแบบแสงวิ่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 งตลอดเวลาอ่าก็ถือว่าสวยเลยใครที่ชอบแบบสไตล์วัยรุ่นนี่ปืนนี้ใช้ได้อ่าที่อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ เรื่องของการมองเห็นเนี่ยถือว่าดีมากถ้าเกิดว่าเทียบกับ Legend ก่อนหน้านี้อีกทั้งสองกระบอกก็คือตอนนี้ เอส พี อาร์ มันจะมีสาม Legend ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัว Legend ที่มองเห็นในระยะกลางระยะไกลดีที่สุด แล้วก็ยังมีในเรื่องของการโฟกัสนะยื่นมาช่วยในเรื่องของการเล็งที่เป็นจุดแดงๆได้ดีที่สุดนั่นเองครับผมก็ถือว่าถ้าจะใช้ skin ไหนดีสุดพี่ลิงก็แนะนำว่าตัวเนี้ยดีที่สุดแล้วในเรื่องของ skin ของปืน เอส พี อาร์ ในตอนนี้นะ เอฟเฟกต์การฆ่าเมื่อฆ่าศัตรูได้ผมจะมีเหมือนกับแสงครับผมนี้ขี่สเก็ตบอร์ดชนศัตรูให้หายไปพร้อมกับศพที่หายไปด้วย ก็ถือว่าเป็น skin ที่แบบดูเข้ากับธีมของตัวปืนดีนะ ในส่วนของ gameplay การใช้งานอ่าก็ต้องบอกว่าสำหรับตัว skin การใช้งานที่พี่ลิงอธิบายไปข้างต้นนะผมก็คือมี skin Legend ทั้งหมดอ่าตอนนี้ก็ skin นี้เป็น skin ที่ดีที่สุดแล้วผมในเรื่องของการใช้งานก็ยกตัวอย่าง gameplay นี้ก็ได้ผม เวลาเราไปเล็งยิงระยะไกลเนี่ยมันสามารถโฟกัสได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการใส่ red dot เลยอ่าก็คือระยะไกลมองเห็น easy easy เลยยิงชิวๆแต่อันนี้ก็อยู่ที่การวางเป้าแต่ละคนว่าจะวางแม่นหรือเปล่า ถ้าเป็น skin ตัวอื่นเนี่ยไอจุดที่มันช่วยเล็งของผมระยะไกลเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็งยากมาก แต่ตัวนี้เนี่ยคือแบบสบายมาก เพราะฉะนั้นก็ gameplay ใช้งานได้โอเคเลย แต่ในเรื่องของการใช้งานตัวปืนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื่องด้วย ปืนเนี่ยมันเป็นปืนสาย tactical ครับผม เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาสำหรับผู้เล่นที่ไม่ชำนาญการ ก็คือใครที่ไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้บ่อยๆเนี่ยอย่างพี่ลิงเนี่ยก็จะเล่นยากมากเพราะปืนนี้ก็คือถ้ายิงเขาไม่ตายเราก็แตกเองจะเล่นเป็นแบบสาย snipe ก็ไปเล่น snipe ธรรมดายิงง่ายกว่าผมอ่าจะเล่นเป็นสายเดินบุกด้วย meta ในตอนนี้เนี่ยที่ปืน เอส เอ็ม จี มันช่างเถื่อนเหลือเกินเห็นหน้าแวบเดียววิเดียวก็แทบตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะชัก scope ขึ้นมายิงกับผมแล้วก็โอกาสแตกค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปืนที่ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็เล่นยากอ่ะแต่เกิดว่าใครที่ใช้ชำนาญแล้วบอกเลยปืนนี้ก็เป็นหนึ่งปืนที่ดีไม่แพ้กันเลยผมแต่อาจจะแอบเล่นยากนิดนึงในการเล่นใน patch meta ช่วงนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวสกิน Legend ใหม่ของปืน SP-R 208 ก็ก่อนจากกันไปเพื่อนๆนะผมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับสกิน Legend ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกลิงก์กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one two out the door.
Taken the lead.
Down! Changing back! Cover me! One comes around one today. They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have
Down! Get down! Sniper!
Comes around
Need backup!
today.
Friendly Shock R C is ready.
Things the same. Two one two out the door. Then you have
Changing mag!
magic.
We've taken the lead.
Around one today. They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have magic.
Friendly hunter killer drone deployed.
One today. They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have magic.
We've taken the lead.
Get down, sniper!
Sentry gun ready to deploy.
Changing mag, cover me.
Keep on them. We're winning this one.
Enemy down!
Friendly swarm activated. Friendly Shock R C is coming. Predator missile inbound.